ทำไม ทำไมจำดีจำดีจื้อดื้อ เอาเงินดื้อดื้อเอาเงินดื้อดื้อเปล่า อะเจ๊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  อะเจ๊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  อาปุงยุยยุยเหรอ อาปุงยุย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 หัวหายหัวหาย อาปุงยุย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  อาคางยุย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  อาจจะมาเจ๊จะมาเจ๊นี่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 จะมาเจ๊จะมาเจ๊นี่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  นี่เอาพุงใหญ่ๆพุงใหญ่ๆใหญ่ๆ อาจับพุงจับพุงจับพุงอาจับเกิงจับเกิงจับเกิงไอ้ดื้อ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  อาดื้อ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 ไหมดื้อไหม อายิ้มหวานก่อน อาจะมาเตะจะมาเตะ อาจะมาเตะจะมาเตะ อาเตะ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  อาเตะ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  หนึ่ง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  กันเขียวเลยกันเขียวเลยกันเขียวกันเขียวกันกลางกันกลางกันกลางกันเขียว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  อันยัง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  อันยัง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  หืมนอนท้องอึงลึงก็ ขาสีฟ้านอนขาสีฟ้าเลย อืม อืม ไปยัง ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ อะเจ๊ อะเจ๊ อะเจ๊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 โอ้ยมาเล่นละเมื่อยละ เมื่อยละเมื่อยละเมื่อยละก้นเขียวก้นเขียวก้นเขียวไปแล้วจ้าเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมจ้า เนาะ